สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวทดสอบดูน้ำผึ้งนะครับว่า อันไหนเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าวิธีทดสอบ ถ้าไม่ได้ผลจะต้องทำไงนะวิธีวันนี้เราจะมีหลายๆวิธีที่จะมาทดสอบว่าอันไหนเป็นของแท้แล้วก็อันไหนเป็นของปลอมนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นของแท้นะครับซึ่งอันนี้เป็นของแท้จริงๆนะครับ ส่วนฝั่งด้านขวามือนะครับอันนี้เป็น เป็นของปลอมนะครับซึ่งดูเหมือนอาจสีนี่อาจจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับก็ก็ลองดูนะฮะ สีนี่ต้องบอกว่า ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า สิ่งที่มันต่างกันนะครับมันจะเป็นคุณสมบัติเฉพาะ ของน้ำผึ้งจริงๆนะครับสีนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับหรือว่าแทบจะ ไม่ได้ต่างกันนะครับ อันนี้คือของปลอมนะครับ ส่วนทางนี้ครับอันนี้คือของแท้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสังเกตนะครับเราก็จะดูว่าความหนืดนะครับความหนืดถ้าเกิดว่าเป็นน้ำผึ้งแท้เนี่ย ลักษณะความหนืดนี่ค่อนข้างที่จะแบบ เหนียวนะครับ ยืดย้วยออกมาเลยทีเดียวนะครับไม่ค่อยที่จะอันนี้เป็นของแท้นะครับ จะจับตัวกันดีนะครับ ต่อไปเราจะมาดูของปลอมนะครับ ของปลอมตัวนี้ของปลอมนี่ไหลเร็วนะครับบางครั้ง พอเหลือนิดๆนะครับก็จะกลายเป็นหยดแบบนี้เลยนะครับ แต่บางทีวิธีนี้อาจจะไม่ได้ผลนะครับเพราะว่า ในตลาดทุกวันนี้ก็จะมี สารชนิดหนึ่งที่จะทำให้ ความหนืดนี้เหมือนกันก็คือแปะแซนะครับที่ใช้ในเรื่องของการทำของหวานนะครับ วิธีต่อไปครับอันนี้ก็ บางท่านอาจจะรู้แล้วส่วนบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับเราจะใช้ กระดาษทิชชู่ในการทดสอบนะครับวันนี้ผมก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น ของแท้นะครับ ลักษณะของหยดน้ำผึ้งนะครับจะไม่ซึมลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของปลอมนะครับ ลองดูกันเลยนะครับ สักหนึ่งหยดก่อนเลยกันนะครับ ครับ อันนี้คือของแท้นะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นของแท้นี้จะยังคงเกาะกันเป็นก้อนอยู่นะครับจะไม่ซึมนะครับแต่ถ้าเกิดได้เป็นของปลอมที่อยู่ฝั่งด้านขวามือนะครับ ก็จะซึมลงไปเร็วแล้วนะครับ อันนี้สังเกตเห็นได้ชัดนะครับ เห็นไหมท่านดูนะครับ ครับวิธีต่อไปนะครับก็จะเป็น ลักษณะของการจุ่มก้านไม้ขีดนะครับ เราจะ นำก้านไม้ขีดนะครับมา จุ่มลงไปน้ำผึ้งที่เป็นการทดสอบของ ทั้งสองชนิดที่เราสงสัยนะครับ ฝั่งขวามือนี่เป็นของปลอมนะครับ เสร็จแล้วก็วางไว้นะครับ ทางซ้ายมือนี่เป็นของแท้นะครับจุ่มเพียงแค่เราจุ่มแล้วก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าถ้าเกิดว่าเป็นของแท้เนี่ย มันก็จะคงเกาะกันเป็นก้อนอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดได้เป็นของปลอมนะครับซึ่งอาจจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบมันจะซึมเข้าไปที่ก้านหัวไม้ขีดนะครับอาจจะทำให้หัวไม้ขีดนั้นชื้นแล้วก็ไม่ติดไฟนะครับแต่ถ้าเกิดได้เป็น ของแท้เนี่ยมันจะไม่ซึมเข้าไปใน ของก้านก้านไม้ขีดไฟนะครับซึ่งซึ่งก็จะทำให้ไม่ติดไฟแต่ถ้าเกิดได้เป็นของปลอมเนี่ย มันก็จะซึมเข้าไปนะครับมันก็จะเกิดความชื้น และมันก็จะไม่ติดแต่ว่าต้องทิ้งไว้สักระยะหนึ่งครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าคนมาขายคือจุ่มปุ๊บแล้วก็เช็ดออกแล้วก็ จุดยังไงก็ติดครับแบบนั้นเราต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะค่อยๆซึมเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับวิธีนี้ นะครับ ก็ ลองดูนะครับ น่าจะผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ยัง ยังน่าจะติดทั้งสองก้านเนี่ย เรามาดู ของน้ำผึ้งของแท้ลองเช็ดออกนะครับ ลองจุดดูนะครับ นี่ติดนะครับ ต่อไปถ้าเกิดได้เป็น ของปลอมนะฮะ เห็นไหมครับว่าบางครั้ง ถ้าเกิดระยะระยะเวลาไม่นานเพียงพอเราไม่สามารถที่จะ ใช้รูปแบบของการใช้การไม่ขีดได้นะข้อที่สองบางครั้งอาจจะใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ ข้อที่สามครับทีนี้เรามาดูนะครับ ของแท้ของเราอยู่ฝั่งนี้ครับ วิธีที่สามคือเราจะใช้ หยดน้ำผึ้งนะครับ ใส่ลงไปในจานนะครับเราจะนำน้ำมาเทใส่ทั้งสองสองจานเลยนะครับ เราจะนำน้ำผึ้งนะครับเทลงในจานน้ำนะครับ แล้วก็ดูลักษณะ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งข้อนี้ ก็ใช้ได้ผลเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ อันนี้เป็นของปลอมนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า น้ำผึ้งนี้ พอลงไปปุ๊บก็จะเกิดการ ซึมแล้วก็ สลายลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเกิดการซึมแล้วก็ สลายลงไปนะครับ อันนี้เป็นน้ำผึ้งที่เกิดการผสมนะครับอาจจะมีการต้มน้ำตาลผสมลงไป นะครับ อันนี้เห็นได้ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นของปลอมชัวร์นะครับ ต่อไปเราไปดูของแท้นะครับ ผึ้งของแท้ นี้ได้มาจากรังเลยนะครับ ค่อนข้างจะหนืดนะครับ ก็ หยดลงไปครับ เห็นไหมครับว่า น้ำผึ้งของแท้ยังคงเกาะกันเป็นก้อนอยู่นะครับ จะไม่ละลายเหมือนกับของปลอมเมื่อกี้นะครับแล้วทีนี้นะครับ เมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ลอง ให้น้ำนะครับ เกิดการ ไหลไหลผ่านนะก็คือให้มันไหลซ้ายไหลขวาเกิดการเอียงจานซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ลักษณะของน้ำผึ้งก็ก็ยังคงไม่ละลายน้ำนะครับก็ยังคงเกาะกันอยู่นะครับเพราะว่าคุณสมบัติของน้ำผึ้งจริงๆก็คือ จะไม่ค่อยละลายน้ำนะครับแตกต่างกับ น้ำผึ้งของปลอมที่เกิดจากการต้มน้ำตาลมาผสมใส่นะครับ แล้วก็ถ้าเรามองลงไปลึกๆชัดๆนะครับก็จะเห็นลักษณะ น้ำผึ้งนี้คล้ายๆกับ รังผึ้งนะครับเกิดเกิดการจับกันนะครับแต่ กล้องนี้ซูมได้ไม่ชัดนะครับ เพียงแค่เราหยดลงไปในน้ำแล้วก็ลอง ให้เกิดการละลายดูก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับอันนี้น้ำผึ้งของปลอมนี้ละลายไปหมดแล้วนะครับ แต่น้ำผึ้งของแท้นี่ยังคง เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่นะครับไม่ละลาย ครับสามวิธีในการทดสอบในวันนี้ก็อาจจะทำให้หลายๆท่านนะครับได้ เกิด การนำไปใช้แล้วก็นำไปทดสอบดูว่าก่อนที่เราจะซื้อนะครับของจริงหรือของปลอมนั้นมีวิธีการทดสอบยังไงนะครับ อัน ตอนแรกนะครับก็จะเป็นการหยดนะครับ ก็หยดลงไปแล้วนะครับอันนี้ของแท้นี่ยังคง เกาะกันเป็นก้อนอยู่นะครับส่วนของ ของปลอมฝั่งนี้ครับก็ละลายไปหมดแล้วตั้งนานนะครับส่วนไม้ขีดไฟนี้อาจจะใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการที่ ระยะเวลาในการที่เราจะจุ่มลงไปนะครับซึ่งบางครั้งบางคนเขาอาจจะจุ่มลงมาแล้วก็เอาออกมาแล้วก็ขีดซึ่งติดนะครับ ก็เราอาจจะมองว่าเป็นของจริงนะครับแต่ว่ามันมันก็ยังคงไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับสุดท้ายก็จะเป็นลักษณะของหยดใส่ในน้ำนะครับ ก็ ลองไปทำดูที่บ้านนะครับแล้วก็ลองตัดสินใจแล้วก็ลองเลือกดูนะครับว่าอันไหนเป็นของแท้ของปลอมยังไงนะครับแล้วก็ ลองทดสอบดูง่ายๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกด subscribe ถ้าถูกใจนะครับขอบคุณครับ